สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมสีจะมารีวิว สะพานนะคะ มันสะพานที่บ้านแม่สมสีที่สวนยางอะค่ะ เป็นขาด เพราะฝนมาแรงมาก ชำรุดหมดเลย ขอบคุณรัฐบาลเจ้าหน้าที่ หน่วยงานต่างๆนะคะ ที่ช่วยดูแล และมาสร้างให้ใหม่ ถึงมันจะยังไม่เสร็จ แต่ก็ อีกหน่อยก็คงสบายเราทนลำบากเอาหน่อย เนี่ยค่ะ นี่คือสวนยางแม่ สมสีนะคะ ตรงทางนี่มันขาด ช่วงที่ฝนตกหนักมาก มันก็ใช้เงินงบเยอะอยู่ ดูค่ะ ตรงนั้นเป็นป่าอ้อย ตรงนี้เป็นสวนยาง ตรงนี้เป็น บ่อปลา บ่อปลาเล็กๆ แต่มีปลาเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาหา มีปลาให้กินแน่นอนค่ะ แต่ต้องลงไปจับเองนะคะ เพราะว่า คุณแม่ไม่กล้าลงน้ำ ดูค่ะ พอตรงนี้ฝายตรงนี้มันขาด น้ำก็ไม่มี น้ำก็เหลือน้อยมาก มีสวนดอกไม้ด้วยไกลๆนู่น มีสวนปาล์มด้วย แต่เป็นของคนอื่นนะคะ ของแม่สมสีใช่แต่ สวนยางค่ะ สวนยางปีนี้ก็สวยมาก กอไผ่ก็สวยมาก ทุกอย่างสวยไปหมดเลย อืม กอไผ่ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ มีเยอะนะคะ ถ้าใครมาหาตอนเนี้ย ได้กินหน่อไม้ไผ่แน่นอน เนี่ยค่ะ ส่วนไอไอบ่อปลา ถึงมันจะเล็กแต่ปลาเยอะนะคะ วันไหนว่างๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเผาปลากัน แต่ต้องลงไปจับเองนะคะ ใช้เบ็ดมาตกปลาก็ได้เนาะ แม่สมสีคง ไม่ไหวจะจับ จับไม่เป็น สงสัยต้องให้พ่อมาช่วยจับ เอ้ยกอไผ่กอนี้ก็เพิ่งปลูกได้สองปี ปลูกช่วงที่แม่ผ่าตัด เออ ใหญ่มาก หน่อไม้เยอะมาก อืม ตรงไหนอีกเอ่ย มันต้นก็มี อะไรอีกเอ่ย สวนยางเล็กๆก็มี ตรงนี้เขาพ่อให้เรียกว่าสวน สมปินะคะ เพราะว่า อะไรอะ อ่ามันมีทุกอย่างไง ต้นไม้ผลไม้ ไม้ดอกไม้ผล ทั้งต้นทั้งใบ มีหมดเลย แต่มีอย่างละต้นนะคะ เนี่ยสวนยางแม่นะคะ สวนยางเล็กๆ แต่ก็ แต่ก็ยังไงอะ ต้นพะยูงก็มี ถึงจะเล็กก็เป็นสวนเราเนาะ เราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า พาดูสวนยางที่เขากรีดค่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้ อืม ขอบคุณนะคะ ที่เข้าติดตามรับชม สวัสดีค่ะ